สวัสดีครับ กลับมาพบกับ catch five ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch five จะมาแนะนำเทคนิควิธีการซ่อมแซมไฟล์ Windows ด้วย Glary Utilities นะครับ ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าใช้งานมาก ๆ นะครับ ก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยทำคลิปแนะนำวิธีการซ่อมแซมไฟล์ Windows ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นใช้ชุดคำสั่ง DOS นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่ถนัดด้วยนะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ครับ Glary Utilities นะครับ เราสามารถแค่คลิกเพียง สอง คลิก ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการซ่อมแซมไฟล์นั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการซ่อมแซมไฟล์ Windows ได้ง่ายผ่าน Glary Utilities นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถช่วยซ่อมแซมไฟล์ Windows ได้ง่ายนะครับ เพียงไม่กี่คลิกก็สามารถซ่อมแซมไฟล์ Windows ได้แล้ว จากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ชุดคำสั่งนะครับ อันนี้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟขั้นตอนแรกก็คือแนะนำขั้นตอนในการติดตั้งก่อนนะครับ พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ กดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ก็มี สอง เวอร์ชันให้เลือกนะครับ ก็คือเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชัน Pro นะครับ ให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันฟรีได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ก็คือที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ พี่ก๊อฟขอปิดตรงนี้ก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็กด finish เลยครับ จากนั้นก็เข้ามาที่หน้าในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ Glary Utilities นะครับ จากนั้นนะครับมาที่หัวข้อนี้ครับ System Tool ครับ System Tool นะครับ ตรงนี้นะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่หัวข้อ Repair System File ครับ Repair System File ตรงนี้นะ นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ระบบนะเข้ามาที่ฟังก์ชัน DOS แล้วก็ทำการนะครับ ใช้ชุดคำสั่งนะครับ Repair นะครับ ก็คือซ่อมแซมไฟล์นะครับ ตัว Windows ให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเดิมเนี่ย ถ้าเกิดจำกันได้ พี่ก๊อฟเคยนำคลิปขึ้นมาแนะนำก็คือต้องใช้ชุดคำสั่งนะครับ DOS ใช่ไหมครับ บางคนไม่ถนัดนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ง่ายเลย ก็คือแค่คลิกเองนะครับ ระบบจะทำการซ่อมแซมให้เลย ที่สำคัญก็คือเมื่อซ่อมแซมเสร็จแล้วก็จะปิดหน้านี้เองโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ขั้นตอนในการซ่อมแซมไฟล์ Windows นะครับ ผ่านตัวโปรแกรม Glary Utilities นะครับ ที่ทำให้เราสะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ